ฟ้าดังกะเลิ่งกะเลิ่งกะเลิ่ง ตื่นมาแล้วกะ แต่คืนนี้ว่าสิตก จ้ะ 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 อย่าถิ่มลงได้ ไป จ้ะ จ้ะ ทูจ้าดู ทูจ้าดู สบายดีเด้อพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคน สุหม่องสุบ่อนคือกัน เฮ็ด อ๋อ อันแหละ เฮ็ดไปแล้วบัดนี้ มีแฮงแน่พี่น้อง มันใหญ่แหละ มีแฮงนำหยัง มีแฮงนำมันกินนม ให้มันกินตอนนอน กะถอกให้บ่เบิดกล่องพี่น้อง คันถอกให้เบิดกล่องกะกินบ่เบิด เพราะว่าแม่แต่ อิหยัง อิหยัง อยากแก้แพมเพิร์ส พาวก่อนเด้อ เพราะว่าแม่ฝึกให้แบบนี้พี่น้อง ฝึกให้บ่ให้มันกินหลายแต่แรกเด้ คันมันเร่งหลายแต่แรก มันก็สิชิน มันก็สิหนักหนาเรื่อยๆ หั้นนะพี่น้อง เฮาก็เลยว่า กล่องหนึ่งเฮาก็ต้องบีบลงไปให้ บ่ให้เบิดกล่องพี่น้อง ต้องให้มันยังเหลือ ประมาณส่วนหนึ่งพี่น้อง สมมุติว่าในกล่องมันมีแบ่งเป็นสามส่วน เฮาก็ต้องให้มันยังส่วนหนึ่ง แล้วก็นางก็กินแต่ส่ำนั้นส่ำนั้นได้พี่น้อง ถ้าหากว่าเฮาถอกใส่เบิด ลางเทื่อนางก็กินบ่เบิด ลางเทื่อก็กินเบิด หากส่วนหลายสิกินบ่เบิดดอก เพราะว่านางเคยกินส่ำนั้นเด้ กะกลางคืนกะแต่เก่านะลูกกินดุ ช่วงแรกๆ นะแต่เก่านะลูกกินดุ แต่เดี๋ยวนี้ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งแหละ ลูกบ่ได้ลุก มีแต่กินนอนแล้วก็สอดแจ้ง แล้วก็ถ้านอนตอนกลางเว็นเลย นอนตอนกลางเว็นก็กล่องหนึ่งเฮาก็สิถอกให้บ่เบิดคือเก่าพี่น้อง ลางเทื่อนางแอบนางหยังก็สิเพิ่มให้ สิให้กินต่อกลางเว็นนะ กลางคืนก็เผื่อเวลานางลุกมา นางก็สิดูดคราวเดียวนางก็สินอน ถ้าตื่นเทื่อหนึ่งก็คือเบิดแต่กล่องเดียว ถ้าตื่นหลายเทื่อขึ้นเมือจั่งเจาะกล่องใหม่ อันนี้แม่นวิธีของเฮาพี่น้อง ให้ลูกกินนม ทำอิดน่ะก็เบิดหลายแน่พี่น้อง เบิ่งอย่าเฮ็ดลูก เออ อย่าปาก อย่าปาก ช่วงทำอิดน่ะนางก็ยังน้อยแน่นะ กินน้ำบ่ เอาจอกมาไป เอาจอกมา เอาจอกมา มาสินะ ไปเอาจอกมา ไปเอามาจอกนะ ช่วงยังน้อยนะนางกะ อีกอย่างนางกะยังน้อยแน่พี่น้องตอนนั้นน่ะ คันให้นาง บ่ให้นางกินหลาย นางก็จะเป็นท้อง เฮาสังเกต คันบ่ให้นางกินนมเต็มที่ปานใดหั้นเด้ นางสิเป็นถ่ายแหลวพี่น้อง สิเป็นแบบลงท้องลงไส้ ท้องนางก็สิแบบปึ้งปึ้งปึ้งหั้นเด้ แบบว่า คิดว่า เออ เด็กมันกินนมบ่เต็มที่ มันยังน้อยอยู่ คันเฮาสิเอาออกนมแต่ยังน้อยบ่ได้เด้ว่ะ มันกินข้าวอยู่ แต่มันกะแบบมันบ่ถึงกำหนด ถึงขั้นสิว่าออกนมหย่านมหั้นเด้พี่น้อง เพราะว่าหากะปี 2-3 เดือน ปี 2 เดือนปลายเนาะ เฮาออก แล้วมันบ่กินนมหั้นเด้ มันเลยเป็นท้อง แล้วเฮาซื้อนมมาให้กิน เอามาให้กินนม ทำอิดมันบ่กินนมหั้นเด้ มันเลยเป็นท้อง มันกินนมบ่ถืกหั้นเด้ กับมันกินบ่เต็มที่ตอนใดทำอิด มันบ่อยาก มันบ่กิน บัดพอซื้อเปลี่ยนนมมาให้ที่มันมักกิน มักหยังน่ะ ท้องมันก็เซาพี่น้อง เฮาก็เลยสังเกตเอาแบบซั้นแหละ ต่อมา ต่อมาแหละ มันก็กินเต็มที่เต็มที่มาจนฮอด 3 เดือนเนาะ 3 เดือนปลาย 4 เดือน ตอนนี้ก็ 4 เดือนปลาย สิฮอด 5 เดือนแล้ว จนมาฮอด 4 เดือน เฮาก็เสี่ยงห่างออกให้ มันก็ยังเป็นท้องอยู่ได้พี่น้อง มันกินนมยังบ่เต็มที่ปานใด พี้จน 4 เดือน กาย 4 เดือนแก่ๆ มาพี้ มันจั่งได้อันนั้น มันจั่งได้ไคแน่ แล้วก็เดี๋ยวนี้ก็ยังอันนั้นอยู่พี่น้อง ไคแน่อยู่ แต่ก็มันก็ชินแน่แล้วเด้ แม่นอยู่แต่กี้น่ะ เถิงเด็กน้อยสิแบบกินข้าวได้ มีแข้วกินข้าวได้แล้ว แต่ก็มันยังบ่ทันอันนั้นหั้นเด้ มันยังบ่ทันได้ ยังบ่ทันได้หยังวะ ยังบ่เถิงขวบว่าซี้ซะพี่น้อง ปกติกะปี 6 เดือนเขาจั่งให้เอาออกนมเนาะ เฮาสิเอาออกแต่น้อยได้บ่ ก็ได้อยู่พี่น้อง แต่กะลูกหั้นแหละ อีหยัง เบิ่ง ใส่ป้าปาเด้ ป้าปาเด้ ใส่ป้าปาเด้ นอนบ่หลับพี่น้องคืนนี้ โอ้ย นอนบ่หลับจน 5 ทุ่มหรือเที่ยงคืนพู้นแหละ ใส่ป้าปาเด้ สบายดีเด้อพี่น้อง อาจจะคือหยัง ป้าปา ใส่ป้าปาเด้ ป้าปา ป้าปาสิได้มาบ่มื้อนี้ นอนบ่หลับพี่น้อง เบิ่งดูจนวูบเบิด นอนบ่หลับ ประมาณผัวบ่อยู่นอนบ่หลับ แบบมันก็บ่ได้แม่นว่า บ่แม่นสิว่าคิดฮอด บ่แม่นสิว่าขาดผัวบ่ได้ปานดอกพี่น้อง แต่ว่ามันก็คิดฮอดนำ มันก็คิดนำเรื่องปู่หั้นแหละ บ่แม่นว่า โอ๊ย ขาดผัว คิดฮอดผัวจั่งซั้นจั่งซี้จนนอนบ่ได้ ก็บ่แม่นเด้อพี่น้อง อย่าเข้าใจผิด แบบว่าเฮาก็คิดนำปัญหาครอบครัวเนาะ บ่ว่าครอบครัวทางผัวก็คือครอบครัวเฮาแหละพี่น้อง เฮาก็คิดนำ สิเฮ็ดแนวใดดี สิปัวแนวใด คิดแล้วก็มาแนะนำผัว ออกความคิดเห็นซ่อยผัวว่าแนวนั้นแนวนี้ดีบ่ แฮงเต็กมาได้ยินแบบวานนี่แฮงกะเต็กพี่น้อง คิดนำอยู่จ่อๆ อยู่ จักสิเฮ็ดแนวใด คิดไปไสกะนอนก็บ่หลับ กิ้งไปกิ้งมากะนอนบ่หลับ ย้านพี่น้อง จักสิเฮ็ดแนวใดดี มื้อนี้ปู่สิออกเมือแก้อยู่บ้าน จักลาวสิเป็นแนวใดอีก คือชุดก่อนน่ะเมือก็บ่ฮอด ต้องแวะโฮงหมออีกหั้นนะพี่น้อง ฟังเบิ่ง มา มา ถ่ายคลิปมา ฝนสิตก ป้า แหละกำมาเลยพุ้น โตพี่น้อง มาไว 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 ป๊าดโต ไปทางหน้า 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 ไปไขประตูทางหน้า ปะ ป๊า พี่น้อง พี่น้อง แบตเตอรี่ตัวนี้ยังบ่ได้สาก โอ้ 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 สิอัดคลิปตัวนั้นอีก ป๊า ของแท้ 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 ไปเสียบแบตไว้ก่อนพี่น้อง จั่งสิมาถ่ายต่อ ข้าวจักเล็กจักน้อยก็เอา จักหน่อยไฟสิดับ ผ้าห้องนี่สากบ่ได้ เปิดมาบัดนี้ฝนเซาพี่น้อง ปิ้งไก่ปั้นข้าวเช้ากับลูก ลูกนี่กินแล้วแล้ว กินข้าวจี่นำหญิงแม่ ยังแต่แม่บัดนี้พี่น้อง เฮาก็ปิ้งไก่ เลื่อนมื้อมาอีกแล้วพี่น้อง เป็นมื้ออื่นว่าซั่น มื้ออื่นละมื้ออื่น มื้ออื่น ผัวเฮามื้ออื่นอีกแล้วพี่น้อง มื้ออื่นอีกแล้วเด้อจ้า พรุ่งนี้ค่อยได้กลับ ลาวยังไออยู่พี่น้อง เปลี่ยนพยาธิไปเรื่อยๆ ยังไออยู่ ทางบ้านก็มีคนไปแก้ให้แล้ว ตอนนี้ลาวไอ กะพังเบิ่ง ย่านลาวไอแล้วต้องได้ห่มอีกพี่น้อง ต้องได้ห่มยาอีก เป็นติดเป็นต่อไปเรื่อยๆ กินได้แล้วพี่น้อง ซุมนี้ มาเบิ่งบรรยากาศหลังฝนตก โอ้ บัดฝนเซาตกก็แจ้งจ่างป่างพี่น้อง ตะกร้าเขียวกุ้ม แน่ ทันได้ลงเกือเป็ดซ้ำ ว่าสิมามื้อนี้ก็ผิดหวังพี่น้อง มาพี่น้อง ถ่ายคลิปยังบ่จบซ้ำ บรรยากาศ สรุปบ่าวจ่อยจะต้องได้ออกจากโรงพยาบาลมื้ออื่นพี่น้อง บ่แม่นมื้อนี้อีกแล้ว อ้าว ไก่ไปเข้าคอกเป็ดเชอะ เพราะว่าพังเบิ่งอาการลาวอีก ลาวไอ เชอะ ไก่เข้าไปตอดเป็ดแล้ว โอ้ย เอาเหยาะสินคือกันเลยพี่น้อง มาบัดนี้ก็ฟ้าหลังฝนก็จะประมาณนี้เลยพี่น้อง บรรยากาศแจ้งจ่างป่าง ทางบ่าวจ่อยฝนตกอีกแล้ว มื้อเช้านี้เอาเสื้อกันฝนแกะกล่องของผัว อ้าว ลงไปอันใส่ลงไปปล่อยงัวพี่น้อง ฝากเบิ่งฝากชมฝากเป็นกำลังใจให้ครอบครัวแหน่เด้อ ครอบครัวเฮาแหน่เด้อพี่น้องเด้อ เฮาก็อยู่กับลูกกัน คืนที่สองพี่น้อง มื้อคืนนี่ มื้อแลงเป็นคืนที่สาม นอนบ่หลับ นอนบ่หลับพี่น้อง บรรยากาศในเฮือนก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง นี่ อ้าว ลืมเอาไก่ลงไปเข้าตู้ บ่ทันได้เก็บเป็นระเบียบเป็นใดพี่น้อง เฮาก็เฮ็ดกินแล้ว ฝากเบิ่งฝากชมฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อ ให้ฝากเป็นกำลังใจให้หมูเด้งสองโตนี่แหละเด้อพี่น้องเด้อ พอได้ค่านมให้หมูเด้งน้อยเด้อ พอได้ค่านมให้หมูเด้งน้อยเด้อ หมูเด้งน้อยนมเบิดแล้ว พ่อยังบ่มาเลย โห งัวพี่น้อง มันเตรียมบูหัวลงไปหากะแล้วเด้นะ อัพคลิปกันเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมเด้อ เบิ่งชมเด้อพี่น้อง ขอบคุญขอบคุณหลายเด้อ ชมคลิปแต่ต้นจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเด้อจ้า บ๊ายบายจ้า